สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้วจ้ะมื้อนี้นางก็พามากินกันตำบักหุ่งเผ็ดๆยั่วๆเฮานี่แหละจ้ะเผ็ดคักอีหลีจ้ะตอนแรกว่าจะตำยุ้มเดียวน้อยๆบัดนี้มันเผ็ดคักหลายได้เอาบักหุ่งลงเบิดเลยจ้ะพุ่นน่ะสวดจานพุ่นน่ะจ้ะพี่น้อง มากินนำนางนะจ้ะน้ำเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็นี่จ้ะขนมจีนเฮา นางลวกไว้ ผักกินกับเฮาก็มีผักอันกาดแก้วแล้วก็บักเขือผักนอกแล้วก็ ผักกาดขาวเฮาจ้ะ แล้วก็นี่อ่าปลาทอดเฮาจ้ะ ปลาทอดมื้อนั้นนั่นส่วนหัวมันนึ่งจ้ะพี่เพิ่นมาหาก็เลยนึ่งสู่พี่เพิ่นกิน แล้วเหลือหางมันนางก็เลยมาทอดจ้ะ มาจ้ะมากินนำนางค่ะนี่อุ้ยเผ็ดคักอีหลีค่ะพี่น้อง คิดกับคิดอย่างน้ำพาได้กินก็คิดยากไปถ่าแล้ว คิดยากสิเผ็ด แต่ว่าคันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บจ้ะ คำแรกแหกมาในพี่น้องนะจ้า ข้าวปุ้นอันถุงนี่นะ นั่งมัน เส้นน้อยดีดีจ้ะ นางซื้อข้าวปุ้นนางก็บ่ได้สนใจว่ามันน้อยมันใหญ่เด้ นางซื้อมาน่ะ นางคิดว่ามันถืกนางก็เอาโลดจังซี้นะวัดถุงนี่น่ะ ยี่ห้อนี่น่ะน้อยหน่อยแล้วก็เส้นบ่ค่อยมุ่นนี่จ้ะ เส้นมุ่นน่ะได้น้อยๆหนึ่ง ซุมอื่นน่ะนั่นยี่ห้ออื่นที่นางเคยกินน่ะ เส้นใหญ่แล้วก็มุ่นหลายจ้ะ เมื่อวานก็เข้าในเมืองมาจ้ะเนาะไปเบิ่งเป็ดไปเบิ่งต้นไม้ต้นไม้งามงาม นางน่ะไปหาถ่ายแต่รูป ถ่ายเต็มเต็มถ่ายเต็มอัน memory แล้วนี่ก็ไป มาฮอดบ้านก็มาคอยลบออกที่จ้ะจ่งไว้อันละหน่อย มันหลายหลาย จักสิเบิ่งอันใดก่อนมีแต่งามๆบ่มีหยังเราจัดในรูปอะน่ะมีแต่ต้นไม้ นางถ่ายแต่ออกบ้านไปเนาะจ้ะถ่ายแต่ออกบ้านจนว่าเข้าในเมือง ไปตบท้ายด้วยร้านมือสองนะพี่น้อง ปานนั้นยังไปหาเลาะร้านมือสองไปเลาะร้านมือสองได้ครึ่งชั่วโมงเลยจ้ะเขาก็ปิด ปลาทอดจ้ะ ก้างเนาะพี่น้อง ก้างใหญ่นะ เส้นข้าวปุ้นน้อยๆนุ่มดีอยู่จ้ะ อืม ครับพี่น้อง คำยังไงตัดสวดๆจ้า ช่วงนี้บ่ได้ไปหาพี่เพิ่นนะจ๊ะพี่เพิ่นไปนำผัว ผัวเพิ่นขับรถเพิ่นก็ไปนั่งนำผัวเพิ่นได้ แล้วว่าเราเหงาอยู่บ้าน เราก็เลยไป ส่วนของนางน่ะพ่อใหญ่เราขับรถกาดนางไปนำเลาบ่ได้เขาบ่ให้ไปจ้ะ ขับรถคนละอย่างกัน ไปนำบ่ได้ มาจ้ะพี่น้อง รู้เรื่องเลยค่ะ คำข้าวปุ้นเหมือนกันเส้นใหญ่ๆกันคำใหญ่ๆเหมือนกัน แสบลิ้นจวดเลยค่ะ มาค่ะพี่น้อง น่าค่ะมากินข้าวน้ำมันนางเอก บ้านหน้ามือน่ากินหน่อยคุณตู้แซ่ มีแต่น่ากิน กินแค่อันตลิปสติกรุด อันตะบงาม บ้านนางมันไกลเมืองแล้วเนาะ ประมาณสิบนาทีก็ฮอดตั้งแต่นะ นางไปบ่ายสองนางเข้าบ้านทุ่มหนึ่งจะมาขึ้นเนี่ย ถ้าเก่าขันนางอันเข้าในเมืองขันปั่นจักรยานเข้าในเมืองเสีย นางสิฟ้าวกลับที่จ้ะ นางสิฟ้าวกลับเพราะว่ากว่าจะปั่นฮอดบ้าน อยู่ที่ประมาณสามสิบถึงสี่สิบห้านาทีจังซี่นะจ้ะ ตั้งแต่บ้านหลังเก่าหั่นน่ะ ปั่นก็ปั่นเล่นเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปนำที่มันกระโดดจังซี่นะจ้ะ คันสิปั่นเจ้าเจ้าเอามันก็เมื่อยจังซี่ แต่ว่าบ้านหลังใหม่เนี่ยปั่นแป๊บเดียวก็ถึงจังซี่นะจ้ะ นางก็เลยบ่ฟ้าว อันร้านมื้อสองเขาปิดหกโมง นางก็ออกหกโมงเลยจ้ะแล้วนางก็ปั่นเล่นมาเรื่อยๆเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ถ่ายรูปมา เรื่อยๆฮอดบ้านทุ่มหนึ่งพอดีจ้ะ นางนั่งหันหน้าไปนี่ ฝั่งทางซ้ายมือนางเนี่ย มันสิมีป่าเราขันขันป่าน่ะจะเป็นน้ำทะเลจ้ะ สิเป็นทะเล คันอันทางขวาเนี่ยเฮาเข้าไปนี่สิเป็นในเมืองจ้ะ นางบ่ทันได้รู้จักเส้นทางที่สิไปเส้นทะเลจ้ะเส้นจักรยานน่ะ ต้องให้พ่อใหญ่พันธุ์ขี่ไปเบิ่งก่อนจั่งซี้นะ แล้วนางก็สิสังเกตจำทางไว้ว่า เออจักรยานไปเส้นนั้นโผล่เส้นนี้จั่งซี้นะจ้ะ นางก็ค่อยสิค่อยสิปั่นไปได้ อืมเผ็ดแล้วค่ะพี่น้อง ข้าวบ่มีจะบ่ได้นึ่งข้าว นึ่งแล้วก็ซั่วสิเบิด คันนางบ่ได้เฮ็ดคลิปนางก็กินข้าวล่ะจ้ะ กินข้าวนางกินข้าวกับแจ่วกับหยังไปแล้วก็แล้ว นางซื้ออั่น น้ำพริกไตปลาแห้งไว้นำพี่เพิ่นแซ่บแซ่บจ้ะ ปุกละสิบบาทเพิ่นบ่ได้ใส่ปุกดอกเพิ่นใส่ถุง ถุงละสิบบาทได้หลายอยู่ น้ำพริกไตปลานี่ล่ะนางเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดกินบ่เป็นเลยจ้ะ ต้องได้ซื้อกินเอา อืมแซ่บค่ะพี่น้อง มาเด้อ พุ่นน่ะเส้นข้าวปุ้นน่ะ เส้นน้อยๆ แซ่บ โอ้ยนางเผ็ด นางทั้งอยากเข้าในเมืองอีกนี่เนี่ยจ้ะมื้อเนี่ย เข้าในเมืองมันก็มีหลายโซนเนาะจ้ะ หลาย เฮาเลือกไปฝั่งใดก็ได้จังซี้นะมันต้นไม้มันงามมันกำลังงามหมดทุกหม้องแล้วจ้ะเดี๋ยวเนี่ย ปลาทอดจ้ะ มื้อวานนี่นางไปเบิ่งน้องเขาเกียบอืมให้อาหารเป็ดจ้ะ นางว่าสิเอาขนมปังไปให้มันบ่ แต่ว่านางก็ย้านเพิ่นว่าให้จ้ะ เห็นเห็นแม่กับลูกเขาเอาไปให้อยู่ แล้วก็มีอั่น บ่าวน้อยเพิ่นมาสิแม่นมาแต่โรงเรียนล่ะจ้ะเก็บกระป๋องเก็บกระเป๋ามีกระโปรงกระเป๋าหนังสือพร้อม แซ่บเด้อค่ะปลาเนี่ย ที่ขายบักไม้ซื้อนั่นล่ะจ้ะ พอกินอยู่ค่ะมันตัวใหญ่ อันนี้แก่ค่ะ ไม่นอนไปเป็นตะแก่แก่ ผักนอก มันไม่ลงไปอ่ะ ติดตามมึงนะจ๊ะว่านางจะพาไปทางไหนมือเนี่ย นางยังคิดบ่ออกอยู่เดี๋ยวนี้แต่ว่าคิดว่าสิเข้าเมืองนะจ๊ะ ก้างปลาก็หลายหลายดีเนี่ยแต่ว่ามันก้างใหญ่มันตัวใหญ่ก็ก้างใหญ่เลยมัน มันเลยเอาออกง่าย อืม เด่นในหน้าผากนั่งด้องเลยค่ะพี่น้อง ว่าแม่นขนาดเนาะ อืม ค่ะ แซ่บๆค่ะ อีกจากมือไหนพวกนี้พี่เพิ่นสิมา ค่อยจะได้ซุ่มกันอีก ตอนแรกนัดกันวันศุกร์นี่เด้จ้ะ ศุกร์ที่สิฮอดเนี่ยมื้ออื่นมื้อฮื้อตัว นี่ก็วันพุธแล้วเนาะ นางก็อยากให้เพิ่นมาอยู่ล่ะพี่น้องเอ้า นางตัดผม ผมนางมันแหว่ง พ่อใหญ่หัวกวนนางอยู่ นางถ่าพี่เพิ่นมาให้เพิ่นมาเล็มให้อยู่จ้ะ บ่ไหวเลย นางจับผมมาไว้ข้างหน้าแล้วนางตัดเลยนะจ๊ะ มันเลยแหว่ง กูเทื่อนางตัดนางก็บ่ตัดจังซี่ นางคอยเล็มนางวันนี้นางจับพวดเลยค่ะ เสียใจอยู่ ที่เจ้าของเฮ็ดบ่คือเก่าเคยเฮ็ดไหนก็บ่เฮ็ดนะ แต่ว่าคิดว่ามันยาวได้ล่ะครับ ผมนั่งฝันก็ โทษแล้วก็เผ็ดหลาย เผ็ดเผ็ด บางบักพริกลูกกินเมื่อเราเหลือแต่บักพริก ตอนมาหุงแล้วก็ปุ่นน้อยๆหนึ่ง กินบักเลียนลงไปหางว่าเผ็ด อืม บ่ปากตากลุ่ม เมืองกลางมันจ้ะ มันมีหรอก แซ่บๆ แซ่บๆนัวๆค่ะพี่น้อง อืม เดี๋ยวนี้นางก็ได้ไปหาพี่น้องใหม่ก็มีเพื่อนบ้านใหม่ก็มีเนาะจ้ะเนาะ ใหม่แล้วบัดทีนี้ เพิ่นก็เฮ็ด YouTube ใหม่คือกันเนาะจ้ะเนาะจ้ะเพิ่นก็กลับมาหาเฮาเร็ว มันก็ปลิวไปจ้ะ แต่ว่าก็ เดี๋ยวเพิ่นก็ค่อยเรียนรู้ไปดอกจ้ะคือเฮาใหม่ๆคือนางใหม่ๆจั่งซี้ล่ะ ปลิวอยู่เรื่อย เดี๋ยวนี้ก็พอเข้าใจแหน่แต่ว่าก็ มีเวลาก็เข้าเฮ็ดจ้ะ บ่มีเวลาก็บ่ได้เฮ็ด มาจ้ะต่อเฮา อืม ขอบคุณสามจับเริ่มอิ่มแล้วค่ะนี่ บักเลนนี่แก้เผ็ดได้ดีครับ บักเลนบักเคี้ยเขือเทศ อืม อืม สำหรับคลิปนี้นางกับพาพี่น้องมากินตำบักหุ่ง ซาวข้าวปุ้นเฮาเนี่ยจ้ะ พุ่นข้าวปุ้นเหลือหลายจ้ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในช่องนี่ฟินแลนด์แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะจ้ะว่านางสิพาไปไส จะได้รับรู้จะได้เห็นคลิปใหม่ๆของนางจ้ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะสวัสดีจ้า